ลูกจ้างประกันสังคมมีโอกาสได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับ เพราะล่าสุดกระทรวงการคลังบอกว่าจะโอนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้กับคุณภายใน สิบ วันนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสาระแชร์ คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับพี่น้องชาวประกันสังคมที่รอคอยเงินเยียวยามาอย่างเนิ่นนานจนแทบจะหมดหวังแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข่าวกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารข่าวแจกเงิน ข่าวสวัสดิการแห่งรัฐที่เกิดขึ้นในช่อง satangmedia นี้นะครับ ล่าสุดนี้นะครับวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าได้มีการนะครับส่งหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั่นคือคุณอุตตมะสาวนายน เรื่องขอรับงบประมาณในการช่วยเหลือผู้ประกันตนประมาณ แปดหมื่นหกพัน กว่าคนที่ทำงานไม่ถึง ยี่สิบหก วันจะได้รับค่าจ้างนะครับไม่ถึงเดือนละ แปดพัน กว่าบาท ส่งผลให้ได้รับการช่วยเหลือจากสำนักงานประกันสังคมนะครับไม่ถึงเดือนละ ห้าพัน บาท ตามอัตราช่วยเหลือในกฎกระทรวงที่กำหนดไว้เพียงแค่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวันเท่านั้น เอาเป็นว่าใครนะครับที่ทำงานไม่ถึง ยี่สิบหก วันจะได้รับค่าจ้างไม่ถึงเดือนละ แปดพัน กว่าบาท ทำให้สำนักงานประกันสังคมเนี่ยส่งหนังสือถึงกระทรวงการคลังครับ เพื่อจะให้คลังนะครับช่วยจ่ายเงินกับคนกลุ่มนี้ แปดหมื่นหกพัน กว่าคน ให้จำนวนนะครับ สาม เดือนเดือนละ ห้าพัน ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็คือได้เท่ากันกับ เราไม่ทิ้งกันนั่นเอง และล่าสุดนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เซ็นอนุมัติไปแล้วนะครับ ที่จะจ่ายเงินให้กับผู้มีประกันตนกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งสำนักงานประกันสังคมคาดว่าจะมีผู้ได้รับเงินในกลุ่มนี้ภายใน สิบ วัน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้า คำนวณไม่ผิดวันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคมใช่ไหมครับ มันก็น่าจะได้ประมาณ ยี่สิบ กรกฎาคมหรือ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มันก็จะเป็นช่วงเดียวกับกลุ่มเปราะบางละกันนะครับ ส่วนแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ ที่เสี่ยงตกงาน เจ็ด ล้านคนนั้น ทางประกันสังคมขอยืนยันว่ายังมีเงินเหลือพอที่จะจ่ายให้กับคนกลุ่มนี้อย่างแน่นอนนะครับ โดยมีงบประมาณที่สามารถนำมาใช้ได้ทันทีเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าล้านบาท นอกจากนี้นะครับก็เตรียมที่จะเสนอกับครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ให้เห็นชอบนะครับ กองทุนประกันสังคมสามารถนำดอกผลที่ได้จากการนำเงินไปลงทุนกว่า หกแสน กว่าล้านบาทออกมาเพื่อให้ดูแลงานที่มีปัญหานะครับ คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตปี หกสี่ อีกหลายคน ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ทางประกันสังคมเนี่ยได้จ่ายเงินช่วยเหลือกับผู้ที่มีประกันตนไปแล้ว แปดแสน กว่ารายด้วยกัน รวมเป็นเงิน สิบสาม ล้านกว่าบาท อ่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นี้ หนึ่ง คือ คุณจะต้องอยู่ใน แปดหมื่นหกพัน คน คือทำงานไม่ถึง ยี่สิบหก วันนะครับ และได้รับค่าจ้างเดือนหนึ่งเนี่ยต่ำกว่า แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ แน่นอนภายใน สิบ วันนี้คุณได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแน่นอนนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากติดตามข่าวสารที่เป็นประโยชน์แบบนี้ เรื่องของการแจกเงินคุณห้ามพลาดเด็ดขาด ง่ายมากๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง satangmedia แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่สตางค์ทำข่าวแจกเงิน มันจะเด้งเข้าไปที่ YouTube ของคุณ แล้วคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารในรายการสาระแชร์ คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ